เรือนหอน้ำตาลพิจักขณายังไม่แต่งเป็นแม่คนแล้ว ยังไม่ทันแต่งเป็นแม่คนแล้ว เปิดเรือนหอน้ำตาลพิจักขณา เก้าสิบสอง ปีถูกเปรียบเทียบความสวยสาวไทยใหญ่ น้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินนักแสดงสาวที่ผ่านทั้งงานละครทางช่องสามมานับไม่ถ้วนชีวิตที่แม้จะไม่เป็นไปตามแผนแต่เธอก็เลือกคว้าโอกาสสำคัญในจังหวะเวลาที่เหมาะสม ซึ่งผลลัพธ์จากการตัดสินอนาคตในครั้งนั้นนำเธอมาพบกับมุมมองทัศนคติ และวิธีจัดการเรื่องราวในชีวิตเธอบอกว่าตอนเด็กอยากเป็นครูไปอยู่เชียงใหม่มาสามปีเพราะไปเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์เชียงใหม่ เราเกิดในครอบครัวรับราชการเลยมีความรู้สึกว่าคงต้องรับราชการแหละแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าชอบเด็กเวลาเล่นกับเด็กก็จะเป็นคุณครูแล้วที่เลือกเรียนศึกษาศาสตร์เอกภาษาไทยพอเรียนได้สาม ปี ก็ได้มาทำงานในวงการบันเทิงตอนนั้นไม่อยากลาออกรู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าคราวนี้มันต้องเลือกระหว่างความฝันกับโอกาสเราก็มองว่าโอกาสมันไม่ได้มาถึงตัวเราง่ายๆถ้ามันไม่ work เราก็แค่กลับไปเรียนใหม่สุดท้ายก็เลยเลือกโอกาสต่างกันกับสิ่งที่เราคาดหวังว่า เราอยากจะเป็น plan ชีวิตมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากการเป็นครูมาเป็นนักแสดง มันเหมือนกับเราต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ฝึกนับหนึ่งใหม่แล้วพอเรามาอยู่กรุงเทพตอนที่จะเลือกเรียนใหม่ ก็ต้องชั่งใจมากๆว่าจะกลับไปเรียนครูเผื่ออนาคตไว้ไหมหรือเราจะมาลุยทางสายการแสดงไปเลย ปีแรกที่เข้ามาในวงการบันเทิงถือว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับเรามากๆตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเรียนอยู่ปีสามมันเหมือนเป็นความทุกข์ที่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน ไม่เหมือนกับการอกหักที่หลายคนอาจเคยอกหักมาบ้างไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมาอยู่ท่ามกลางแสงสว่างที่ใครก็สามารถวิจารณ์เราได้เลยทำให้ค้นพบว่าลึกๆแล้ว เราเป็นคนแคร์คำพูดคนเยอะมากๆแล้วก็เป็นคนเครียดที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดหมดเลยนะตอนนั้นก็เป๋ไปหมดเลยกลับไปร้องไห้โทรไปร้องไห้กับที่บ้านทุกวันแต่พอเห็นว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงเรามาก เลยพยายามเข้มแข็งนับตั้งแต่นั้นมา ส่วนเรื่องความรักเธอเผยว่าคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรักถ้าไม่นับ puppy love ในวัยเด็กหัวเราะเวลารักใครก็จะมองไปเผื่อถึงอนาคต ไม่ใช่คบกันไปก่อนแล้วค่อยเลิกเราเบื่อกับความเสียใจเพราะทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่มันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดเราจะไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกทั้งของตัวเองและของคนอื่น แต่ว่าสำหรับความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาถึงเก้าปีนี้เราก็คาดหวัง ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วเพราะคนนี้รู้สึกว่ามีแววที่จะไปต่อได้ยาวและเขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆมันก็ค่อนข้างเป็นความรักที่โตเป็นผู้ใหญ่เพราะเราไม่เคยมีแฟนโตกว่าขนาดนี้มาก่อนเรื่องที่คุยกันปรึกษากันก็ต่างออกไปแต่กลายเป็นว่านี่คือสิ่งที่เราตามหา และอย่างที่หลายคนรู้ว่าเธอนั้นเป็นสาวเหนือชาวจังหวัดแพร่และเธอนั้นถูกเปรียบเทียบภาพหนึ่งที่มีอายุกว่า เก้าสิบสอง ปีแล้วซึ่งทางเจ้าของโพสต์คือเพจที่เป็นเพจของชาวจังหวัดแพร่ได้เผยว่า มีคน confirm มาแล้วว่าสาวงามเมืองแพร่ในยุคสมัยปัจจุบันน้องน้ำตาลนางสาวพิจักขณาวงศารัตนสินดาราและนางเอกชื่อดังของช่องสามสาวงามเครือสายบ้านวังหลวง ต่อวังหลวงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่เทียบกับแม่เตียวเจริญกุศลสาวงามใบหน้ารูปไข่ตาคมผมยาวเชื้อสายไทยใหญ่บ้านใหม่สาวงามในยุคอดีตของเมืองแป้ในช่วงสมัยรัชกาลที่เจ็ดเมื่อกว่า เก้าสิบ ปีที่แล้ว